รักแม่ จะกลับแล้ว เดินทางดีๆนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร
พิมจะกินอะไรนม
อีก2 วันทักไลน์ต่อ
นมช็อกโกแลตไหม
ยายห้องถึงไหน อยู่ด้วยนะโมคนสุข มหาเศรษฐี
Yeah, I just realized it.
ไร้โลคาจงเจริญที่สุด ที่สุดเป็นแชมเปี้ยน
Why was it so soft?
เป็นแชมเปี้ยนฮอกกี้
คุณแม่
อยู่ดีมีสุขให้เขาเลี้ยงดีๆตลอดไป
Daddy, my mom said, thank you for take care of me.
Oh, it's my pleasure.
Thank you very much.
ยูรี่บอกว่าคงดีใจที่จะได้กลับบ้านแล้ว ดิ
Talk to your friends, right?
อ๋อ ก็ดีใจแต่ว่าคิดถึง
She will miss you.
อืม
Yes, I will miss you too always.
อืมคิดถึง แต่แม่สบายใจแล้วเห็นอยู่กันดีอย่างนี้แม่ก็ไม่เป็นห่วงแล้ว
Love is like the wind. You can't see it, but you can feel it.
ความรักก็เหมือนกับสายลม คุณไม่สามารถเห็นได้ แต่คุณสัมผัสได้ แม่น้องแอนทวินขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีอย่างที่ใจหวังนะคะ และขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้องแอนทวินอย่างเช่นเคยนะคะพรุ่งนี้นะคะ คุณยายตุ๋ยค่ะ ก็ได้เวลาที่จะกลับไปเมืองไทยแล้วนะคะ แม่น้องก็เลยอยากจะมาถามคุณยายนิดๆหน่อยๆว่า ตั้งแต่มาอยู่อเมริกาประมาณเกือบ3 อาทิตย์นะคะ เป็นยังไงบ้างค่ะ ว่าหมู่บ้านแถวนี้ที่อเมริกาบ้านเมืองที่อเมริกาเป็นไงบ้างคะ
บ้านเมืองเขาสะอาดเรียบร้อยมากเลยอะค่ะผู้คนก็อยู่กันอย่างสงบสุขอะนะ ไม่ค่อยออกมาเดินพลุกพล่านตามถนน แล้วแต่ถ้าออกมาเจอกันเขาก็จะทักทายและก็ยิ้มให้กันเหมือนบ้านเราเลยอะค่ะ
แต่ว่าเวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆอ่ะมันก็มีแบบยังไงอะ
คนเยอะมากมีทุกชาติทุกภาษาทุกวัยเลย
ค่ะ แล้วก็บ้านเมืองตรงข้างๆภูเขาก็มีแบบเล็กๆน้อยๆก็มีใช่ปะ
อืม อ่ามี แล้ว มันก็จะเป็นชุมชนชุมชนนะที่บ้านหลังเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วพวกไร้บ้านก็เยอะนะ ที่เห็นน่ะ
อือหือ
อืมก็น่าสงสารเยอะเหมือนกัน
แล้วอาหารอะไรที่คุณยายลองกินอาหารแปลกๆอะไรที่คุณยายชอบมากที่สุดคะเผื่อคนไทยหลายๆคนที่เขาไม่เคยมาเขาจะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ชอบ American food
อือหือพวกเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยเหรอ
อืม พวก กระดูกหมูอบลมควัน ก็ชอบสเต็กอีกอย่างหนึ่ง
ที่ลูกเขยทำให้กินอะ
ที่ลูกเคยทำให้กินนะคะ
แล้วเมนูแปลกๆที่ไม่เคยกินละค่ะ อย่างเช่นไอเนี้ยค่ะ ไก่ข้าวหมกอินเดียเนี่ย
อ๋อมันก็เหมือนข้าวหมกไก่ของไทยอะค่ะ คล้ายคลึงกัน ผิดกันผิดกลิ่นผิดกันมั่งนิดๆหน่อยๆก็กินได้
แต่ว่าของคนอินเดียจริงๆอ่ะที่แม่น้องเคยกินนะคะ ก็คือจะเผ็ดกว่านี้ที่คนอินเดียทำให้แม่น้องกินเลยอ่ะแต่นี่มันเป็นของร้านอาหารมันก็เลยจะไม่เผ็ดมาก
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่คนฝรั่งจะเข้าไปกินไงคะ แต่ถ้าของต้นตำรับนี่คือเผ็ดจี๊ดเลยอร่อยกว่านี้ประมาณ 20 เท่า
อืม
แต่อันนี้คุณยายก็ชอบกินนึกว่าแบบเป็นข้าวหมกไก่เนอะสถานที่เที่ยวตรงไหนที่ชอบมากที่สุดคะ
อืม ชอบ เออเรียกเมืองอะไรนะเออเรียกเมืองอะไรนะที่หิมะตกแล้วก็หิมะก็ตกมาแบบเป็นปุยลงมาเป็นสายฝนเลยอะสวยมาก
จูเล็กแถวแมมมอสเมลเทนอ๋ออันนั้นที่คุณยายประทับใจที่สุดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
อ่า แถวจุเล็ก อืม
ที่จะไม่พลาดเลยค่ะ ที่จะถามคุณยายนะคะ ก็คือเรื่องน้องหมาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องหมาที่นี่
โอ้โห น้องหมาที่นี่ไอเห็นเดินจูงหมากันทุกบ้านเลยไปที่ไหนที่ไหนก็เจอแต่คนจูงหมาบางคนจูงสามสี่ตัวเขารักหมากันมากเลย ตอนเช้าตอนเย็นนี่ต้องพาหมาไปอึไปฉี่กันถ้าหมายังไม่อึนะเขาไม่พากลับนะ ต้องให้อึก่อนแล้วก็เช็ดอึไปไม่ให้สกปรก
แล้วไอวี่เป็นไงบ้างอะ
ซนมาก <laughs> รักทุกคนอยากจะอยู่ใกล้ชิดอยากจะให้เขารักตัวเองมากเลยอ่ะ
โอ้โหเกาะแข้งเกาะขาคุณยายทั้งวัน
เกาะแข้งเกาะขา
คุณยายบอกว่าถ้าอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย เป็นหมาอย่างนี้นะวนขนาดนี้นะ โดนเอาไปปล่อยหน้าบ้านแล้ว
เพราะว่าหอมแก้มเขาทั้งวันเลยอ่ะเดี๋ยวก็หอมคนนู้นเดี๋ยวก็หอมคนนี้
ค่ะ
ลิ้นก็เย็นมากเลย แล้วที่ประทับใจมากที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็ตอนไปดูหลานนั่นซ้อมฮอกกี้น่ะ กับพ่อเขาอ่ะ ดูเขาแข็งแรงมากเลยแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมพอเห็นคุณยายไปนี่โอ้โหโชว์เต็มที่เลยคุณหลาน
ขายนี่โชว์คุณยายใหญ่ พอตีปุ๊บหันมามองคุณยายแล้วว่ามองเปล่า
เออ แหล่งที่คุณยายอยู่อะนะตอนเด็กๆแล้ว กีฬามันก็ไม่ค่อยมีให้เด็กๆได้ฝึกซ้อมอะไรกันขนาดนี้ไงมันจะมีแต่เฉพาะในเมืองเป็นย่านๆนะเนาะแถวบ้านคุณยายก็อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่มีอะไรให้เด็กๆเขาได้ฝึกกันอะเห็นแล้วหลานเล่นกีฬาแบบนี้ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็แปลกหูแปลกตา
คุณยายรักฟินกับคายมากเลยมาแล้ว เขารักกันสองคนนี้เขาหน้าเหมือนกัน
ถึงไหน ถึงแล้วโอ้โห
ค่ะก็จะเป็นคำถามสุดท้ายค่ะที่แม่น้องจำได้นะคะอยากจะถามคุณยายค่ะว่าก่อนที่แม่น้องจะมาอเมริกาเนี่ยนะคะคุณยายได้ให้ข้อคิดอะไรไว้กับแม่น้องคะในการครองเรือนและในการมีครอบครัวเป็นของตัวเองอะค่ะ
ค่ะ แม่ก็จำได้นะว่า แต่งงานมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแม่ก็สอนมานะยูรี่เขาเลี้ยงดูไม่เหมือนที่เขาสัญญาไว้ว่าจะเลี้ยงดูอย่างดีไม่ให้ทำงานทำการหรือเขาอยากจะเลี้ยงดูอย่างดีแต่ว่ารายได้มันก็ไม่พอเพียงกันน่ะก็ให้ออกไปหางานทำอย่าไปนั่งเป็นภาระของเขา แม่ก็สอนมาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะแล้ว10 กว่าปีที่คุณลูกเขยเป็นลูกเขยมานี่จะเป็นยังไงบ้างคะเนี่ยตอนเนี้ย
จ้ะ ก็ไม่ว่าแม่จะมาหรือเขาจะไปเมืองไทยนะเขาก็ยัง เอาใจแม่ยายดีเหมือนเดิมอะ ก็ยังทำตัวเสมอต้นเสมอปลายอยู่อะจ้ะ
นี่ก็เป็นความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของคุณยายนะคะที่มีต่ออเมริกาค่ะและเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะคุณยายก็ตอน6 โมงเช้าก็จะกลับประเทศไทยแล้วค่ะ และวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ค่ะหลังจากที่ครอบครัวทางเมืองไทยกลับบ้านไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ